และวิวที่ท่านจะได้ครับคือวิวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฮะวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูที่ดินหมูสีหนึ่งแปลงนะครับบอกได้เลยว่าแปลงนี้พิเศษพิเศษตรงไหนครับตัวเลขครับเพราะว่าอะไรผมเปิดตัวเลขก่อนเลยนะปกติหมูสีที่เราเห็นนะครับตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย พูดง่ายๆไร่ละห้าล้านไร่ละหกล้านนะครับหรือว่าแพงกว่านี้แต่ว่าแปลงนี้ไร่ละแค่สี่ล้านนะครับ ต่อรองได้และนะครับแบ่งด้วยมีทั้งหมดสี่ไร่ท่านจะซื้อหนึ่งไร่สองไร่สามไร่สี่ไร่ได้หมดเพราะว่าโฉนดมีสี่ใบนะครับท่านอยากจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้เลยนะแปลงนี้นะครับรู้ว่าไว้ให้นะครับมีกำแพงกำแพงปูนด้านหน้าแล้วก็จะเป็นลวดหนามด้านข้างเดี๋ยวเราพาไปดูด้วยนะ ด้านในนะครับมีต้นไม้นะครับที่ปลูกไว้นานแล้วแหละถ้าท่านเป็นคนชอบต้นไม้แล้วก็ท่านไม่อยากเสียเวลาในการรอนะครับหรือว่าไม่อยากจะซื้อต้นไม้ต้นใหญ่ในราคาแพงนะครับด้านในเนี่ยมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆให้ท่านเยอะพอสมควรเลยนะ มีบ้านให้หนึ่งหลังนะครับแล้วก็ไฟฟ้าครับตรงนี้เป็นสามเฟสเดี๋ยวผมพาดูข้างๆดีกว่าท่านจะได้เห็นชัดๆนะครับไฟฟ้าสามเฟสดูยังไงนะครับสายไฟจะมีตั้งแต่สามเส้นขึ้นไปนะครับซึ่งเป็นไฟกำลังสูงไฟไม่ตกง่ายเนาะแล้วก็น้ำนะครับเจาะเป็นบาดาลนะครับเจาะไว้ให้ท่านแล้วท่านสามารถใช้งานได้เลยนะครับก็บริหารเองนะจ่ายแค่ค่าไฟนะครับเอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับถนนเป็นสาธารณประโยชน์ครับท่านอาจจะเห็นว่าตรงนี้เป็นดินอัดเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับลาดยางอยู่ตรงนั้นตรงรถขาวๆถ้าท่านเห็นนะ อ่า คืองบหมดตรงนั้นพอดีนะครับแล้ววิวที่ท่านจะได้ครับคือวิวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฮะผมจะพาท่านมาดู อาจจะต้องพาออกมานิดหนึ่งนะครับ นี่ ที่ท่านเห็นฟ้าๆข้างหลังผมเนี่ยคือวิวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับยาวๆเต็มตาแบบนี้เลยถ้าท่านอยากจะได้บ้านพักตากอากาศนะครับที่ ได้วิวอุทยานมานั่งดูเขาอากาศดีๆอยู่หมูสีแบบนี้นะครับพื้นที่สักหนึ่งไร่นะครับประมาณ สี่ล้านแต่นี้ก็เหมาะมากๆเลยนะหรือว่าท่านจะมาทำพูลวิลล่านะครับท่านมาทำรีสอร์ทโรงแรมนะครับคือเนื่องด้วยอยู่ที่หมูสีเนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวมาเยอะคนมาใช้ชีวิตเยอะนะครับตรงนี้ก็เลยเหมาะที่จะทำธุรกิจด้วยเดี๋ยวอาจจะมีเทศกาลแบบดนตรีบิ๊กเมลเทนอะไรอย่างเงี้ยคนก็หาที่พักตรงนี้ก็ไกลจากบิ๊กเมลเทนไม่มากนะครับท่านสามารถเดินทางจากกรุงเทพนะครับท่านมาถนนธนรัตน์ใช่ไหมท่านแวะตรงท่านเลี้ยวตรงสภ.หมูสีครับเข้ามาทางโมโนแกรมคาเฟ่ตรงมาแล้วเลี้ยวขวาก็เข้ามาถึงแปลงนี้ได้เลยหรือท่านจะเข้ามาอีกทางหนึ่งนะครับมาทางน้ำผุดธรรมชาติเขาใหญ่นะฮะแล้วท่านก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาท่านก็ถึงที่ดินแปลงนี้เหมือนกันนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นแปลงที่พิเศษมากๆพิเศษตรงไหนตรงวิวตรงตัวเลขครับ เราไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะตัวเลขที่แบบว่า ตารางวาละหมื่นหรือต่ำกว่านะครับหรือไร่ละสี่ล้านแบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วต่อให้เป็นชาวบ้านเจ้าของพื้นที่เดิมขายเนี่ยก็อยู่ที่ไร่ละห้าล้านเหมือนกันเนาะถ้าลองมา ลอง survey ดูก่อนก็ได้นะครับถ้าลองมาสอบถามชาวบ้านคนพื้นที่ดูก่อนก็ได้ว่าแถวเนี้ยไร่ละเท่าไหร่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับด้านในก็จะเป็นรั้วปูนมาแล้วก็เป็นรั้วลวดหนามต่อเลยนะครับพื้นที่แบ่งอย่างนี้ครับ เอาล่ะ อาจจะต้องใช้งานตากล้อง เยอะนิดนึงนะฮะ แบ่งจาก ปูนตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ยาวมาตรงลวดหนามฝั่งนี้นี่คือหนึ่งไร่นะครับไปถึงประมาณช่วงหน้าบ้านแล้วก็ช่วงหน้าบ้านต่อไปอีกนะครับเป็นแปลงที่สองแล้วก็ต่อไปอีกเป็นแปลงที่สามต่อไปอีกเป็นแปลงที่สี่นะครับหน้ากว้างติดถนนด้านหน้าเนี่ยประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เมตรนะครับแล้วก็ยาวเป็นด้านในแบบนี้เข้าไปเลยครับ ถนน เราคุยกับเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้จะมีสาธารณประโยชน์ฝั่งนั้นเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะจะมีประตูนะครับปิดให้ท่านท่านจะปิดท่านจะเปิดก็ได้ถนนเนี่ยเป็นสาธารณะนะฮะยาวไปถึงแปลงที่สี่นะครับท่านใช้กันแค่ หกแปลงนะครับจะมีเพื่อนบ้านอยู่ทางนั้นสองหลังนะครับแล้วก็ฝั่งเราอีกสี่หลังและถนนอีกเส้นหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ มีข้อมูลมาว่าทางเนี้ยจะยกให้เป็นสาธารณประโยชน์เหมือนกันเนาะยาวเข้าไปแบบนี้นะครับหมายความว่าถนนอาจจะผ่านสองเส้นนะครับหรืออย่างน้อยๆผ่านเส้นหนึ่งแน่นอนนะครับหรือถ้าท่านซื้อแปลงแรกนะครับมีถนนผ่านแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้ท่านพิมพ์คำว่าสนใจไว้นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบว่าเราต้องพูดต้องคุยกันยังไงนะครับสวัสดีครับ